ยังคงติดตามกันต่อกับการลงพื้นที่ของคุณครูโรงเรียนท่ามะขามและนายกอบต.สามเรือนนะครับ วันนี้จะพาไปดูบ้านนักเรียนอีกหลังหนึ่งที่มีสภาพผุพัง หวั่นที่จะเกิดอันตรายกับผู้อยู่อาศัย ติดตามได้ในรายงานพิเศษครับ
นายอภิเชษฐ์ เกตกร ผู้อำนวยการโรงเรียนท่ามะขามวิทยา พร้อมด้วยนางปนัสยาเนียมรักษา
โอ้บ้านบ้านหลังเก่าบ้านเก่า
นายกอบต.สามเรือน นำเจ้าหน้าที่เข้ามาเยี่ยมบ้านของนางสาวขจีวรรณชมพูพันธ์หรือน้องลูกว่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หลังจากที่คุณครูจรินทิพย์ธรรมสลิดหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านของนักเรียนตามโครงการเยี่ยมบ้านของโรงเรียน พบว่ามีปัญหาด้านที่อยู่อาศัย สภาพเสาบ้านทั้งเสาไม้เอ็นเอียง เสาปูนทรุด มีรอยแตกร้าว ผนังบ้านซึ่งทำจากไม้ไผ่ มีสภาพเก่าและผุพัง บางจุดมีปลวกก่อรังอยู่อาศัย หลังบ้านพบเสาไม้ที่ล้มไปแล้วบางต้น
เหรอ
สภาพบ้านเอียงทรุดจนดูน่าหวาดเสียว
คือโอนเอ็นอย่างนี้นะ
เกรงจะเกิดอันตรายได้
อ๋อ
จากการสอบถามครอบครัวทราบว่าสร้างมานานหลายสิบปีแล้ว บิดามีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
ต้องย่องมาเนาะ
ส่วนมารดาเคยมีอาชีพรับจ้างเย็บตุ๊กตา
อืม
แต่พอช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้หยุดการรับจ้างไปชั่วคราว นางเวียงเกตแก้วเปิดเผยกับทีมข่าวโทรทัศน์ราชบุรีว่า
ครับ ครับ แล้วปัญหาเรื่องบ้านเนี่ย
สามีทำงานรับจ้างอยู่คนเดียว
อยู่กันยังไง
แต่ก่อนจะมีรายได้จากการเย็บตุ๊กตา พอช่วงโควิดก็ไม่ได้ทำอีกเลย
ครับ
เพิ่งจะเริ่มนำตุ๊กตามาทำที่บ้านเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนปัญหาเรื่องบ้านยังไม่มีเงินมาซ่อมแซม ซึ่งบ้านหลังนี้สร้างไว้สมัยของรุ่นแม่หลายสิบปีแล้ว ต้องทนอยู่กันไปเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีสภาพเอียงทรุดเป็นอันตราย หากวันไหนมีลมพายุมา
นึกว่าผมนี่ดวงดีสิ
ก็จะเอาลูกไปฝากไว้กับเพื่อนบ้านก่อนชั่วคราว
ก็คือรายได้ไม่พอเพราะมันแบบแฟนทำได้คนเดียว
ครับ ครับ
ก็จ่ายนักเรียนจ่ายลูกเนี้ยข้าวมั่งอะไรมั่ง
ครับ ครับ
เมื่อก่อนมันได้เย็บตุ๊กตาแต่มีโควิดช่วงโควิดเขาก็หยุดไปนาน
ครับ
ถึงจะเริ่มมีมาได้ไม่นาน มันไม่มีเงินทำ
ครับ
ก็อยู่ค่อยๆเดิน <laughs> ก็อยู่ได้เราเคยอะนะ
ครับ
นายอภิเชษฐ์ เกตกร ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีการพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่กับครอบครัวของน้องลูกว่า หลังจากที่ครูประจำชั้นได้เข้ามาเยี่ยมบ้านหลังนี้แล้ว ซึ่งจากที่ได้เห็นสภาพบ้านแล้วรู้สึกเป็นห่วง เพราะว่าหากมีพายุฝนเข้ามาในพื้นที่ ก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะมีสภาพบ้านเป็นอย่างไร เนื่องจากสภาพเสาบ้านบางต้นได้ผุพังไป และยังมองเห็นเสาบางต้นล้มเอียงไป กลัวจะเป็นอันตรายแก่คนอาศัยซึ่งขณะนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือนและโรงเรียนพยายามมองหาแนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากสอบถามหรือติดต่อช่วยเหลือน้องๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนท่ามะขามวิทยา
นี่อยู่กันกี่คนนะลูก อยู่บนนี้เหรอ แล้วไม่กลัวจะตกจะร่วงเหรอ
และตามช่องทางที่ทางสถานีได้ขึ้นไว้ในขณะนี้นะครับ
ฮะ เหรอ โอนเอ็นอย่างนี้นะ
ทีมข่าวเฉพาะกิจโทรทัศน์ราชบุรี ที บี เอส
อ๋อ
รายงาน